ครับ กับผมนายอาทิตย์แสงงาม มามาพี่น้องมากินปลาเผาน้ำกัน ปลาเผา คือสูตรกัน เผาเอง น้ำจิ้มเฮาตำเองครับตำเอง มักใส่ถั่วดินนำไปมักรสใดก็ตำเอา มักหวานก็ตำหวาน มาพี่น้องกันแรก มาเบิ่งพี่น้องปลาเผาน้ำกันครับ โอ้โห เผาสุกร้อนๆ โอ้โหดอก โอ้โห มามาพี่น้องมา เรียกมือก่อน อันแรกก็น้ำมะตูมน้ำผลไม้น้ำมะตูมบำรุงสุขภาพครับ มาครับคำแรกแห่งมัน เกิดคือแป๊ะซะ แป๊ะซะทั้งอีสานเพิ่นเอิ้นแป๊ะซะ แป๊ะซะนะครับ น้ำจิ้มก็ตำบ่ยาก ใส่หอมนำ ขั้นตอนใส่ปลานำพี่น้อง ปึ๊บ โอ้ลืมเปลี่ยนแปลง ข้าวปุ้นใส่ก่อนพี่น้อง ผู้ใดมักมีก็ใส่มีเด้อ ผู้ใดมักข้าวปุ้นก็ใส่ปุ้น เนื้อปลาใส่นำพี่น้อง ไผมักมีก็ใส่มีไผมัก น้ำจิ้มก็ตำเอาน้ำกระเทียมดองใส่น้ำจิ้มมันค่อยแซ่บ ปรุงตามอัธยาศัยตามที่มักมักเปรี้ยวมักหวานมักนัว นี่ล่ะคือแป๊ะซะอีสาน จะบอกให้พี่น้อง ตูดเขาเนี่ยมา อันนี้ก็หอมดี อย่าให้ขาด ผักชีหอมกับชีหอมบ้านเฮาล่ะ ก็ได้พี่น้อง ชีหอมหอมป้อม ใส่น้ำท่านผู้ใดเอาหอมใบเลื่อยก็ได้ซี่ใบเลื่อยล่ะพี่น้อง มามาครับ แป๊ะซะอีสานหรือว่า ทางนี้เพิ่นเอิ้นปลาเผา ปลาเผา กินกับใส่ถั่วดินนำ เอาบักพริกกัน พริกแดงเฮานี่นะครับบ่ต้องคั่วตำสดเลยถั่วตัด ครับ ตำพริกแดง ใส่กระเทียมสำ แล้วแต่มักหอมใส่หอม เติมด้วยน้ำ มักหอมใส่หอม แล้วก็ ตำพริกแดงแล้วก็ใส่ถั่วตัด ถั่วตัดลงไป แล้วก็ ปรุงครับพี่น้อง บ่ได้มากมาย บ่มีหยังหลาย มาครับมา หอมป้อม โหระพา เขาเอิ้นว่าแป๊ะซะอีสาน หรือปลาเผา ใส่ถั่วตัดนำก็แซ่บ หรือตำถั่วดินใส่ก็แซ่บพี่น้อง ผักกาดขาวกับสลัด เข้ากัน ผู้ใดมักสลัดก็มักสลัดพี่น้อง แต่ว่าโหระพาใส่นำไปหอม โหระพา ผักชีลาวบ้านเฮา พี่น้อง ครับ ตามด้วยเนื้อปลาหวานๆ พี่น้อง คำตาเหลือก นี่แซ่บตัวพี่น้อง โอ้ เนื้อปลาเนี่ยพี่น้อง นี่แหละเขาเอิ้น ถั่วดิน หอมถั่วดิน โอ้ย พี่น้องเอ้ย เอาครับพี่น้องเอ้ย ทำเนี่ยฝากกดไลค์และฝากกดติดตามด้วยครับ ครับ สวัสดีครับ